คือเราต้องหนึ่งหลายคนบอกว่าหงุดหงิดไม่ดูแลคนแก่ มันไม่หงุดหงิดแต่มันกลายเป็นขำอะค่ะเหมือนแบบโอ้ตายแล้วฉันจะเป็นลมเหมือนเด็กทำไมซนอย่างนี้ ตอนนี้เขาเป็นลูกเราไงคะเหมือนเด็กแล้วแม่ดูแลตัวเองยังไงจ๊ะไอ้ที่ทำให้แม่อายุยืนเนี่ย
นะ ก็เราทำอารมณ์ให้อารมณ์ดีอย่าให้ไม่โมโหอย่าให้คิดในสิ่งที่ไม่ดี
อ่าเข้ามาในวงการเมื่อไหร่คะเข้ามาวงการนานหรือยัง
มาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ยังออกกำลังกายอยู่
แม่จ๋า ทำอะไรจ๊ะ
ขึ้นลองกองลูก
แม่นอนกินได้ยังไงคะลุกค่ะลุกนั่งกินให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะนั่งกินดีๆนะคะ
ขอโทษลูก
รู้ไหมจ๊ะเด็กน้อย ห้ามดื้อนะจ๊ะ ห้ามนอนกินนะจ๊ะ ดีมาก พอคลิปมันออกไปแล้วอะจ๊ะแม่คนเขาดูคลิปใช่ไหมจ๊ะแล้วเขาคิดถึงแม่มากเลยแม่รู้สึกยังไงคะ
อ๋อ เขาก็นึกขอบคุณเขาเลย
แล้วรู้สึกใจดีใจไหมหรือว่า
ดีใจค่ะดีใจที่มีคนนะ มีคนก็อยากรู้จักเรา
เขาจำได้ <laughs> สุขภาพเป็นยังไงบ้างคะตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็แข็งแรงดีค่ะ
แข็งแรงดีจริงเหรอคะ และไอ้เรื่องชาแม่นะคะที่บอกว่าชาไปทั้งตัวมันเป็นยังไงคะ
เรื่องเรื่องของคนแก่ก็ต้องมีบ้างเมื่อยเมื่อยปวดปวดอะไรพวกนี้
อืม อืมแม่ยังแข็งแรงอยู่เลยแม่มีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้แม่แข็งแรงคะ
มันอยู่ที่กำลังใจค่ะ ถ้าใจเรายังนึกถึงแต่เรื่องที่ดีๆนะคะอย่าไปคิดถึงเรื่องที่มันทำเราให้เราไม่สบายใจจิตใจเราก็กบพอ ถ้าไงเราเราก็เห็นแต่ในสิ่งที่ดีๆรักในสิ่งที่ดีๆเออมันก็สบายอกสบายใจหน้าตาเราก็เปล่งปลั่งสวยงามอยู่อย่างเดิมมาแล้วค่ะ
โอ้ ดูสิคะหน้านี่ไม่ตึงเลย
โอ๊ย ตายแล้ว
นะไม่เหี่ยวเลยหน้านี่ตึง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 
อุ๊ยเห็น
นิดหน่อย
แม่ดูแลตัวเองยังไงจ๊ะไอ้ที่ทำให้แม่อายุยืนเนี่ย
นะ ก็เราทำอารมณ์ให้อารมณ์ดีอย่าให้ไม่โมโหอย่าให้คิดในสิ่งที่ไม่ดีเราก็ดูแต่สิ่งที่ดีคิดแต่ในสิ่งที่ดีจิตใจเราก็สบายค่ะ
ออกกำลังกายไหมคะ
มีค่ะ ออกกำลังกายนะเป็นของประจำมาตั้งแต่สมัยไหนแล้ว รักออกออกกำลังกายนี่ชอบมากมาตั้งแต่เด็กๆ มันก็มันก็เลยติดมาถึงคนแก่นี่แหละ
ออกท่าไหนบ้างจ๊ะ
อืม
ค่ะ
ไหนออกท่าไหนบ้างคะ
ก็ต้องสื่อทางที่เราเราสุดแล้วแต่เราจะสบายเราจะคิดยังไงแต่มาเราจะออกยังไงจะคิดยังไงมันอยู่ที่ใจของเรา
อ่า ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติท่าไหนท่าไหนอย่างนั้นเหรอคะ
คุณ
พูดเก่งค่ะจะลืมสองอย่างเท่านั้นค่ะคุณแม่พี่เนี่ยคือทานข้าวเสร็จเดินไปนิดนึงแม่ยังไม่ได้ทานข้าวเลย คุณเคยทานนะเก้ามื้อต่อวันเนี่ย
โอ้โฮ
วันนี้เลยค่ะ
โอ
จะให้ทานทานได้ทานหมอบอกชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อก่อนแม่ทำอะไรมาบ้างคะ
้
อาชีพก่อนนี้ก็ไม่มีอาชีพอะไร
เป็นนักร้องเหรอคะ
เป็นนักร้องเป็น
ไม่ใช่แม่เป็นนักแสดง
ถ้าแม่ตั้งแต่เด็กเด็กเด็กมาแล้ว ตั้งชอบชอบเล่นชอบชอบ ชอบเป็นผู้ชายชอบชอบทำอะไรที่มันแปลกๆ
อ่าเข้ามาในวงการเมื่อไหร่คะเข้ามาวงการนานหรือยัง
ชอบออกกำลังกายก็ ตลอดนะ
ไม่หมายถึงแม่เข้าวงการ
จนเดี๋ยวนี้
แม่เข้าวงการนานหรือยังคะ
เข้าวงการบันเทิง
ตั้งแต่รุ่นๆมาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ยังออกกำลังกายอยู่
<laughs>
คิดถึงการเล่นละครไหมคะ
นี่ค่ะยังไม่อยากเล่นอยู่ค่ะ
อุ๊ ย
ใช่ค่ะ
อา ผลงานเรื่องสุดท้ายของ
อยากจะให้ใครก็มาจ้างอีกอยากได้ตังค์นะ
<chuckles> โอ้โฮ
อวยพรให้คนที่เป็นแฟนแม่และก็คนไทยทุกคน นะคะอวยพรเขาหน่อยนะคะ
ก็ขอให้กำลังใจของดิฉันเนี่ยนะคะให้ออกมาถึงทุกๆทุกคนที่เป็นที่เป็นแฟนนะคะก็ขอให้แฟนทุกคนเนี่ยคิดอะไรขอให้ได้สมความปรารถนาคิดอยากได้เงินขอให้ได้เงินขอให้มีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ ไม่รู้จะให้อะไรก็ขออย่าให้เขามีความสุขตลอดชีวิตอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าอย่าไข้ขอให้แข็งแรงมาตลอดชีวิตก็แล้วกันค่ะ
ค่ะ แล้วเวลาแบบต้องพาคุณยายไปโรงพยาบาล อย่างเงี้ยค่ะ
ธรรมดาต้องไปทุกเดือนค่ะ
อืม
ไปเช็คทุกเดือนหมอบอกว่าอายุสูงอายุเนี่ยต้องไปเช็คทุกเดือนระยะหลังตั้งแต่มีโควิดนี่ใช้โทรศัพท์คุณหมอจะโทรมาถามว่าอาการเป็นอะไรยังไงแล้วก็ใช้วิธีการส่งยามา
อืม
ซึ่งบางทีเนี่ยพี่ก็ไม่สบายใจบางทีเขาเจ็บหน้าอกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะพาไปหาหมออย่างเงี้ย ก็ไปไม่ได้หมอบอกอย่าเพิ่งมาพี่ก็นั่งดูอาการอย่างวันก่อนเนี่ยโอ้ชาไปหมดทั้งตัวแล้วเจ็บหน้าอกแม่ไม่ไหวแล้วจะทำยังไงดีพอดีเพื่อนโทรมาพี่อ้อยเดี๋ยวแม่ออกช่องช่องนี้ช่องนี้นะก็ไปเปิดดูพอเปิดดูเสร็จก็ให้เด็กจูงแม่ไปพอเห็นเท่านั้นน่ะนี่ฉันนี่ยายนี่ยายนี่ยาย หายเลยค่ะชาก็ไม่มีปวดหัว้ก็ไม่เป็น
โอ
ก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าอ๋อบางทีเนี่ยเขาคิดเองผู้ใหญ่ คุณหมอบอกนะคะผู้ชายผู้ใหญ่ไม่มีอะไรก็จะคิดเองว่าฉันชาฉันปวดหัวแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรแต่คนที่เป็นลูกเนี่ยมันกังวลไงคะตอนนี้เขาเป็นลูกเราไงคะเหมือนเด็กแล้วคือเราต้องคอยบอกว่าแม่จ๋า
อืม
แม่ต้องทานผักนะคะเพราะบางคนไม่ทานผักค่ะก็ต้องหาวิธีทานแม่จ๋าบางทีก็ต้องป้อนเพราะแม่จ๋านี่ผักนะจ๊ะทานแล้วมีประโยชน์
ไม่บังคับ
นะคะ
ไม่บังคับเลยไปทานโน่นทานนี่ทานโน่นทานนี่
ต้องทาน แล้วตอน แล้วก็หาผลไม้อะไรก็ตามที่มีประโยชน์ส่วนมากเนี่ยคุณแม่เนี่ยเคี้ยวไม่ไหวแล้วไงคะคือเคี้ยวได้แต่ว่าเคี้ยวไม่ค่อยเก่งอย่างองุ่นนี่เราก็ต้องปอกเปลือกองุ่นนะส้มก็ต้องแกะกลีบมันออกเลยค่ะเอาผงเอาเปลือกมันออกเปลือก
อืม
กำลังใจ
ในอ่ะ
กำลังใจอยู่ข้างๆนี่
คือทุกอย่างอะค่ะก็ต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็ คือเราต้องหนึ่งหลายคนบอกว่าหงุดหงิดไม่ดูแลคนแก่มันไม่หงุดหงิดแต่มันกลายเป็นขำอะค่ะเหมือนแบบโอ้ตายแล้วฉันจะเป็นลมเหมือนเด็กทำไมซนอย่างนี้คือบ้านที่มีน้องดูแลสองคนคนหนึ่งกลางคืนคนหนึ่งกลางวันเพราะกลางคืนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนอนค่ะลุกขึ้นมาทานข้าวเมื่อคืนเท่าไหร่ตีสี่
อืม โอ้โฮ
ตีสี่ตีห้าบางทีก็ตีสองลุกขึ้นมาทานข้าวเด็กก็ไม่ได้นอนใช่ไหมคะพอเช้ามาเขาทำนู่นทำนี่เสร็จเขาก็นอนก็ให้น้องอีกคนดู อ่ะแล้วก็ปัญหาคือตรงที่ว่า ถ้าสมมุติว่าอยู่เนี่ยนะคะปัญหาที่จริงๆเลยคือนั่งอยู่เนี่ยแล้วเด็กเดินไปห้องน้ำ แกลุกทันทีค่ะเพราะแกเป็นคนเกรงใจไม่ชอบให้ใครมาช่วยพอเด็กลุกปั๊บแกเห็นเด็กเข้าครัวแล้วแกลุกทันทีถามว่าลุกไปไหนลุกไปล้างหน้า
<gasps> อืม
ก็เด็กอยู่ทำไมไม่ล้างคือล้างแล้วล้างอีกนั่นแหละค่ะ
อืม
พอเด็กอยู่ไม่ปวดฉี่ พอเด็กลุกไปเอาเดินไปเอาข้าวในครัวแค่นั้นลุกทันที
อุ๊ย
แล้วโต๊ะทำงานพี่ก็ลักษณะอย่างเงี้ยค่ะโต๊ะยาวๆแล้วแม่ก็นั่งอยู่ตรงข้ามบางทีนั่งก้มทำงานอยู่หันมาอีกทีแม่ลุกไปแล้ว
โอ
ลุกไปเดิ้นไปห้องทีวีพี่เคยวิ่งทีหกล้ม
โอ
ดี้นะไม่พิการ
ทำให้เขาสบายใจ
อืม
ทำอย่างนี้เขาสบายใจ
จ้า ลุก ให้หนูหัวใจวายถึงจะสบายใจอะไรเมื่อก่อนเนี่ยคุณแม่จะนอนบนเตียงใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยเวลาเขาลุกเนี่ยเขาไม่เหมือนปกติทั่วไปเขาแข็งแรงเขาลุกเขาลุกเลย ที่อยู่วันหนึ่ง เด็กก็นอนอยู่ข้างๆเสียงโครมหนูก็วิ่งมาดูทุกคนวิ่งมาดูหัวแตกเลือดนองเต็มเลย
อุ๊ ย
หัวหัวใจจะวายตายเลยคือเขาลุกแล้วเขาไม่มีนั่งเหมือนธรรมดาไงคะนั่งให้มันเออหายมึนก่อนนี่ลุกแล้วลุกเลย วันรุ่งขึ้นพี่จัดการเอาเตียงออกเป็นเบาะ
อืม
แล้วก็ทำทุกอย่างให้นิ่มข้างล่างกำพงกำแพงทำใหม่หมดปรากฏว่าเออกว่าเขาจะลุกได้ก็ใช้เวลานิดนึงเบาะเรียบๆเลยกว่าจะลุกเนี่ยเขาก็ขยับขยับปั๊บเด็กไม่บินละกับการอยู่บนเตียงปั๊บลงปั๊บเดินปุ๊บเนี่ยอันตรายอันนี้ที่ฝากบอกไว้หลายๆท่านที่มีผู้ใหญ่อะค่ะที่แข็งแรงอะคือถ้าเป็นเตียงเนี่ยอันตรายที่สุด
อืม โอ้โฮ
นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเบาะแล้วเรามีคนดูแลอยู่แล้วเนี่ยโอเคมาพยุงเขาขึ้นได้พอดี
อุ๊ย
อันนั้นจะไม่ทำให้ล้ม อ้าว I love you
อา
I I love
I love you.
I love you
I love you.
you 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 you
โอ
I
you
เคค่ะ
love you. I love you.